หุ้นปันผล อี พี ที่ สิบสี่ เข้าไปแล้วอ่าก่อนจะไปเริ่มครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดบันทึกคลิปวิดีโอนี้ไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆของช่อง Mark ทรี นั่นเองครับสำหรับวันนี้ครับขอนำเสนอในส่วนของตัว คิว เอช หรือว่า Q House นั่นเองเอ้ยหรือว่า Quality House พูดผิดนะครับอ่ะชื่อเต็มๆเขาครับก็คือ Quality House Public Company นั่นเอง บริษัทนี้ครับทำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ครับ เรียกว่าทำมาอย่างยาวนานแบบหลัก สิบ ปีมาแล้วนะครับ แล้วก็ธุรกิจหลักของเขาจะเป็นบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมแล้วก็คอนโดมิเนียมครับ ถามว่าแบรนด์ของเขามีแบรนด์อะไรบ้าง ก็จะมีทั้ง Q House Casa The Touch นะครับ ใครที่ไปเจอพวกคอนโดเนี่ยจะรู้จักดีเลยไอ้ Casa กับ The Touch เนี่ยนะครับ ก็เป็นคอนโดมิเนียมหรูนะครับ เป็นแบบแนวสูง ยี่สิบสี่ สามสิบ ชั้นนะครับอ่ะนอกจากนั้นครับเขายังมีการถือนะครับหุ้นส่วนต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นการทำเกี่ยวกับอาคารเช่านะครับที่เป็นตัว Q House ลุมพินีนะครับหรือจะเป็นถือหุ้นนะครับในส่วนของกลุ่มโรงโรงแรมนะครับก็มีเหมือนกันเนาะเท่านั้นยังไม่พอครับยังมีการลงทุนกับบริษัทนะครับ Home Pro นะครับเชื่อว่าหลายคนเนี่ยรู้จักหุ้นตัวนี้เป็นอย่างดี เพราะว่าตัว แอล เอช ก็ใช้อยู่ ที่มาร์คแปลกใจในส่วนตรงนี้ก็คือเขามีการลงทุนนะครับถือหุ้นในตัวของ L แอล เอช Finance Group ด้วยหรือว่า แอล เอช Bank ที่เรารู้จักกันดีนะครับเห็นไหมครับว่าธุรกิจเขามีความคล้ายกับตัว แอล เอช มากๆเลยเนาะเท่าที่เรารู้จักนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเขามีตัวกองทุนอสังหาด้วยนะครับที่เป็นตัว คิว เอช พี เอฟ อ่าที่เป็นคล้ายๆกองทุนทัสเพื่อเก็บรายได้จากค่าเช่านะครับอันนี้ก็เป็นกองทุนที่ทำเพิ่มเข้ามาในส่วนของบริษัทโอ้โหบริษัทนี้ถือว่ามีการลงทุนค่อนข้างเยอะนะครับมาดูตัวเลขทางสถิติกันบ้างมีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มต้นครับก็จะเป็นตัว พี อี ครับ พี อี เนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ ครับโดยค่าเฉลี่ยของตัวกลุ่มเนี้ยจะอยู่ที่ สิบถึงสิบห้า นะครับดังนั้นเนี่ยตัวนี้ถือว่าต่ำแล้วก็มีความน่าสนใจครับต่อมา พี บี วี ครับหรือว่ามูลค่าทางบัญชีครับตอนนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ครับก็ต่ำกว่า หนึ่ง อันนี้ก็ติ๊กถูกไปอีกช่องหนึ่งมีความน่าสนใจครับสิ่งที่โฟกัสต่อครับก็คือ อี พี เอส ครับหรือว่ากำไรต่อหุ้นขั้นพื้นฐานครับเฉลี่ยสิบสอง เดือนที่ผ่านมาอยู่ที่ ศูนย์จุดสอง ครับก็อยู่ในเกณฑ์ของกลุ่มอสังหาเนาะที่เราเห็น เอ พี แอล เอส ซี ริจนมาถึง Q House เนี่ยอยู่ที่เฉลี่ยที่ ศูนย์จุดสอง ไปจนถึง ศูนย์จุดสี่ นะครับดังนั้นเนี่ยกลุ่มอสังหาเนี่ยไม่ได้ growth นะถ้าที่คนที่คนเห็นเนาะอ่ะต่อมาปันผลครับทุกคนโฟกัสตรงนี้อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับเรียกว่าสูงมากๆชนะเงินเฟ้อแบบชิลๆ easy easy ก็ต้องบอกว่ารายได้ของตัว Q House เนี่ย stable มากๆนะครับถึงแม้จะโดนผลกระทบโควิดวิกฤตการณ์ต่างๆแต่สิ่งที่เห็นเนี่ยก็คือความ growth นะไม่ได้ growth ขึ้นนะครับแล้วก็ในทางเทคนิคเนี่ยเรียกว่าย่อลงมาขั้นสุดนะครับหลายคนเนี่ยสนใจตรงนั้นมากกว่านั่นเองครับอ่ะแต่ มีสิ่งหนึ่งครับที่มาร์คไปเห็นในตัวเลขทางสถิติมาก็คือตัว อาร์ โอ อี ครับก็คือผลตอบแทนต่อผู้ถือหุ้นอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆ เพราะว่า แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันสามารถมองถึงการต่อยอดในการปันผลในอนาคตได้เลย เพราะว่า แปดเปอร์เซ็นต์ กับการปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยมันค่อนข้างเสถียรในส่วนของตรงนี้ครับ ต่อมาครับมาดูเกี่ยวกับโครงสร้างเงินทุนของเขาครับ ต้องบอกว่า บริษัท Q House ถ้าเทียบมูลค่านะครับ ก็คือตัวหนี้สินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สูงไหมก็สูงเนาะ แต่ว่ามันเป็นการลงทุนเพื่อแบบทำเกี่ยวกับอสังหาอยู่แล้วนะครับ โดยลักษณะเนาะ แต่ถ้าเราไปดูกับตัวอื่นๆที่เป็นแบบ เอ่อ เอ พี แอล เอช หรือว่าตัว สิริ เขาจะมีตัวทุนตรงนั้นเนี่ยที่ค่อนข้างหนากว่าตัว คิว เอช นั่นเองครับอ่าสิ่งที่โฟกัสต่อมาก็ครับ ก็คือตัวการเติบโตและอัตรากำไรครับ จะเห็นว่าแนวโน้มเนาะ ถ้าดูในรายไตรมาสเนี่ยก็มีการถดถอยลง ถ้าดูในรายปีก็ปักหัวลงเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยไม่ต้องแปลกใจครับ ทุกบริษัทโดนหมด เออ มาไปดูแล้วทุกบริษัทโดนหมดเลยช่วงนี้นะครับ เพราะว่าหนึ่งคือเศรษฐกิจมันก็ไม่ดีใช่ไหม แล้วก็การลงทุนครับของต่างชาติก็ถดถอยลดลงบวกกับเราโดนการเก็บภาษีดอกเบี้ยอีกนะครับ อันนี้ก็เรียกว่า สองสาม เด้งกระหน่ำกันเข้าไปนะครับ ในส่วนตรงนี้อ่ะทีนี้สิ่งที่เราโฟกัสครับ ก็จะเป็นตัวรายได้นี่แหละเนาะ พอรายได้ครับ อันแรกหักตัวคอสก็คือต้นทุนของเขานะครับ มาหักค่าใช้จ่าย เห็นไหมครับว่ามีกำไรที่โดนไปแบบเยอะมากๆ แต่สิ่งที่เขาได้กลับมาก็คือพวกภาษี พวกพื้นที่เช่า รายได้ income อื่นๆที่เกิดขึ้นเลยทำให้รายได้สุทธิเขาเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นมูลค่าของรายได้ของเขานั่นเองอ่ะสัดส่วนรายได้ครับ มีเยอะมากๆตัวตัวของ คิว เอช ครับ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่บ้าน โรงแรม คอนโดมิเนียม พื้นที่ แล้วก็เช่าสถานที่บวกกับตัวอื่นๆเนี่ยจะเป็นกองทุนนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะเห็นว่าสัดส่วนรายได้แล้วก็แหล่งที่มาของรายได้เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ส่วนใหญ่อยู่ที่ไทย ดังนั้นเนี่ยคนที่จะเล่นตัวนี้คุณก็มองประเทศไทยเป็นหลักเลยนะครับ ไม่ต้องมองประเทศอื่น มองประเทศไทยเป็นหลักว่าเศรษฐกิจเป็นยังไง รัฐบาลเป็นแบบไหนนะครับ หรือว่าจะมีการออกนโยบายอะไรมาช่วยเหลือนะครับ อันนี้มองที่ประเทศไทยเป็นตัวตั้งที่สุดเลยถามว่าปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เยอะมากๆ แต่ถ้ามาดูเนี่ยปันผลอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปด นะครับ โอ้โห หลายคนบอกทำไมมันดูต่ำจัง แต่ตัวเนี้ยหุ้นราคาหลักบาทนะครับเพื่อนๆ ราคา หนึ่งจุดสี่ เท่านั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยปันผลออกมาหลัก ศูนย์จุดศูนย์แปด อันนี้ก็สูงแล้วนะครับสำหรับมาร์กนะ อ่า แล้วก็จะเห็นว่าแนวโน้มการปันผลเนี่ยถ้าเทียบเป็นปีนะครับ จะบอกว่าในปี สองสี่ นะครับ บิดออกมาเนี่ยก็ถือว่าอยู่ที่ ศูนย์จุ จุดเก้า นะครับก็ไม่ได้สูงมากมายเนาะแต่มันเคยขึ้นไปแบบ ศูนย์จุดหนึ่ง กว่า อันนี้แบบสูงมากๆสำหรับมาร์คนะครับในส่วนของ Q House อ่ะทีนี้ความแข็งแกร่งนะความมั่นคงทางการเงินเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่าทั้ง หนี้สินระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะครับก็ไม่ได้สูงมากเทียบท่าเทียบเท่ากับทรัพย์สินของเขา ดังนั้นเนี่ยโดยภาพรวมนะครับต้องบอกว่าตัว Q House หรือว่าตัว คิว เอช เนี่ยก็มีความน่าสนใจนะครับในตัวเลขทางสถิติทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนาะอ่ะ ทีนี้มาดูปัจจัยเชิงบวกแล้วก็ปัจจัยเชิงลบที่เกิดขึ้นของเขาบ้างนะครับต่อมาครับเรามาดูปัจจัยเชิงบวกที่ส่งผลต่อหุ้นกันบ้างนะครับเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการฟื้นตัวของอสังหานะครับหลังจากช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าขึ้นทุกตัวแหละครับช่วงนั้นเนาะเพราะว่าหลายตัวแบบโดนกดลงแบบหนักมากๆแล้วก็กลับขึ้นมาเชื่อไหมราคา หนึ่งจุดสี่ ที่เกิดขึ้นเนี่ยถ้าเทียบเนี่ยก็คือราคาต่ำสุดในรอบเก้าปีเลยนะสำหรับตัว คิว เอช นะครับดังนั้นเนี่ยใครที่สนใจในเชิงเทคนิคเนี่ยเขาจะชอบตัวนี้เป็นอย่างมากนะครับก็มีคนคอมเมนต์มาบอกอันนี้ขอบคุณมากๆนะครับอ่ะต่อมาครับจะเป็นการบริหารแล้วก็จัดการในส่วนของอัตราหนี้สินนะครับกับสัดส่วนของผู้ถือหุ้นถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆครับบริหารพวกหนี้สิแบบ จัดการหนี้ได้ดีจนถึงขั้น อาร์ โอ อี มันสูงถึง แปดเปอร์เซ็นต์ เลยอ่ะเอออันนี้เป็นสิ่งที่นักลงทุนส่วนมากมองหาในจุดนี้แล้วก็สุดท้ายครับปันผลต่อเนื่องห้าปีนะครับอันนี้คือมานับแค่ห้าปีเนาะจริงๆเขาปันผลเยอะกว่านั้นดังนั้นเนี่ยห้าปีย้อนหลังปันผลสม่ำเสมอและจ่ายสูงมากๆครับต่อมามาดูปัจจัยเชิงลบกันบ้างครับปัจจัยเชิงลบเนี่ยก็จะเป็นความผันผวนของดอกเบี้ยอันนี้โดนทุกบ้านโดนทุกเจ้านะครับทำให้ต้นทุนการกู้ของบริษัทเนี่ยถือว่า ไม่ได้ผลเป็นอย่างดีเลยแหละอ่ะต่อมาครับการแข่งขันด้านอุตสาหกรรมเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็สูงเหมือนกันเนาะจริงๆมันเหมือนกันหมดเลยนะในกลุ่มอสังหาเนี่ยโดนเรื่องนี้ แบบหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วก็สุดท้ายครับก็เป็นการชะลอตัวของเศรษฐกิจ เนาะก็ต้องบอกว่า บริษัทใหญ่มีข้อดีนะครับจากการที่เรา forecast ข้อมูลจากปีที่ผ่านมาอยู่อย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถปรับตัวนะครับไม่ว่าตัวเศรษฐกิจเนี่ยจะมีการ ถดถอยลดลงชะลอตัวมากว่าในกลุ่มของบริษัทใหญ่อะเขาสามารถปรับตัวได้ดีเพราะอะไรเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยเขามีตัวกระแสเงินสดที่ดีนะครับมันเลยทำให้หมุนได้ค่อนข้างง่ายถ้าเปรียบเทียบกับบริษัทเล็กนะครับที่เพิ่งก้าวกระโดดเข้ามาอยากจะผันตัวลงทุนพอเกิดวิกฤตการณ์เกิดเกิดอะไรที่กระทบขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะทำให้กระแสเงินสดของเขาเนี่ยได้รับผลกระทบไปด้วยเพราะว่าเขาเองอาจจะไม่ได้มีเงินที่ลงทุนมาขนาดใหญ่คล้ายๆกับบริษัทใหญ่ดังนั้นเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆดังนั้นเนี่ยสรุปครับในส่วนของ คิว เอช เนี่ยอัตราการเติบโตฟื้นตัวค่อนข้างดีครับเพราะว่ามีการเปิดโครงการใหม่ อ่าการบริหารจัดการหนี้จัดการอัตรากำไรอยู่ในเกณฑ์ที่ระดับดีครับ ปันผลจ่ายสม่ำเสมอไหมจ่ายสม่ำเสมอ ดังนั้นเนี่ยแนวโน้มการเติบโตในระยะยาวถือว่าน่าสนใจเหมาะกับการลงทุนกับหุ้นปันผลเป็นอย่างมากนะครับ ทีนี้ไปดูทรงกราฟกันบ้างครับ นี่อย่างที่มาร์คบอกเนาะตอนนี้ราคา หนึ่งจุดสี่เจ็ด ใช่ไหมครับ หนึ่งจุดสี่เจ็ด เนี่ยมันเป็นจุดที่เรียกว่าต่ำมากๆในรอบ เก้า ปีที่ผ่านมา เลยทำให้นักลงทุนนักวิเคราะห์หลายๆคนเนี่ยเขาโน้มเอนมาทางตัวของ คิว เอช นะครับเพื่อเพราะมองว่าแบบการที่มันย่อลงมาเบรกขนาดเนี้ยมันอาจจะถึงจุด bottom แล้วก็ได้นะครับอาจจะกลับมา turn around นะครับในเร็วๆวันเร็วๆนี้นะครับถ้ามีข่าวมากระตุ้นสักนิดสักหน่อยก็อาจจะขึ้นกลับมาได้เออมาเองก็มองเหมือนกันนะครับในจุดนี้เนาะเออก็ถือว่ามีไว้ส่องติดพอร์ตไม่เสียหายนะครับอ่ะต่อมาครับสิ่งที่เราโฟกัสตรงนี้ครับก็คืออัตรากำไรครับต้องบอกว่าอย่างที่บอกแนวโน้มที่เราเห็นจากปันผลนะมันเกิดจากกำไรตรงนี้แหละเมื่อกำไรมีการปรับตัวลดลงปันผลก็จะหายไปด้วยเช่นเดียวกันอ่ะถามว่าตอนนี้ลงทุนได้เลยไหมอ่าเราไปดูใน อาร์ เอส ไอ ครับเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ปักหัวลงครับต่ำกว่า สี่สิบ ด้วยซ้ำดังนั้นเนี่ยช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงการขายครับเออถ้าใครอยากจะเอาจุดที่แบบ touch the point เลยนะครับก็คืออาจจะรอมันย่อลงมาในโซนที่ อาร์ เอส ไอ ต่ำกว่า สามสิบ นะครับมาคิดว่าราคาต่ำกว่า สามสิบ เนี่ยจะอยู่ประมาณโซน หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับกรอบเนี้ยเออเพื่อนๆก็สามารถนำไปแบบ วางแผนเล่นได้เลยในโซนจุดหนึ่งสี่ศูนย์ตรงนี้ นะครับเพื่อที่เราจะได้ในจุดต่ำมีโอกาสที่จะได้ capital gain นั่นเอง ตัวนี้ปันผลไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็อาจจะต้องรอกันอีกสักแบบระยะหนึ่งเลย เพราะว่ามันจะปันผลอีกทีนะครับในช่วงเดือนสิงหาคมนั่นเองครับ แต่ว่าช่วงสิงหาคมจะเป็นการปันผลในช่วงปลายปีนะครับ ตลอดกาลของเขาก็คือนับทั้งหมดเนี่ยจะมาในต้นปีนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เอาไปวางแผนต่อได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับตัว คิว เอช ก็มีประมาณนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชื่นชอบคลิปวิดีโอครับ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Mark ทรี แล้วติดตามกันครับว่าตัวต่อไปจะเป็นตัวไหน คอมเมนต์มาพูดคุยกันครับ